สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jeonmint Channel นะคะ อันนี้นะคะก็จะมากลับมากับ อี พี สองนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่ vlog เหมือน อี พี หนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์การไปแลกเปลี่ยนนะคะ ตลอดระยะเวลาเนี่ยหนึ่งปีนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มิ้นเนี่ยไปแลกเปลี่ยนนะคะกับโครงการ เอ วาย ซี นะคะ เป็นชื่อโครงการทางประเทศไทย แล้วก็ถ้าเป็นชื่อโครงการทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยชื่อว่า ไอ ซี อี เอส นะคะ ก็มิ้นเนี่ยก็ไปโครงการนี้เพราะว่าคือที่โรงเรียนมิ้นอะเขามีเขาก็จะมีโครงการ เอ เอฟ เอส เอ วาย ซี อะไรอย่างงี้นะคะ มาแบบแนะนำซึ่งมิ้นก็เลือก เอ เอฟ เอส รู้สึกว่ามันดูง่ายกว่าใช่ไหมคะ ก็มินก็เลือกไปแล้วก็ได้ไปกับ ไอ ซี เอส นะคะ ซึ่งมินเนี่ยได้ไปรัฐ michigan นะคะ ที่สหรัฐอเมริกา host เนี่ยจะเป็นคนเลือกเรานะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยก็จะต้องทำใบแบบแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะส่งให้ host เนี่ยเลือกเรานะคะ ซึ่งมินก็ได้ดวงไปอยู่ michigan นะคะ michigan ก็จะอยู่แบบบนๆอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากที่มินเนี่ยรู้แล้วว่ามินต้องมาอยู่กับใครไปที่ไหนยังไงนะคะ ก็เริ่มศึกษาว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันอากาศสภาพอากาศเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง michigan เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยจะค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วก็อากาศเวลาช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็จะไม่ได้แบบร้อนขนาดประเทศไทยอะไรเงี้ยอืมซึ่ง host ของมินเนี่ย host dad เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเป็นบริษัทนะคะ เกี่ยวกับแบบอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์เป็นช่างแบบซ่อมรถอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รถยนต์อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน host mom เนี่ยก็คือจะเป็น daycare นะคะ แล้วก็จะมีน้องแบบน่ารักคนหนึ่งนะคะ ชื่อบอกชื่อได้ปะได้ชื่ออลิซาเบธนะคะ น้องน่ารักมาก ประมาณแบบสองขวบ เออ ตอนที่เราตอนที่มินไปประมาณสองขวบ ตอนนี้เขาน่าจะแบบโตแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง host family ของมินเนี่ยเขาก็รับนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยมาแบบหลายครั้งแล้ว ก็คือเหมือนแบบเขารับมามินก็คือแบบเป็นคนที่แบบคนที่สิบคนที่สิบเอ็ดของเขาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็คือแบบรับคนไทยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งพอมินได้รู้อะไรตรงนี้มินรู้สึกเริ่มแบบวางใจ พ่อแม่ของมินก็วางใจว่าแบบเออโอเค host เขาแบบเคยรับคนอื่นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็คือน่าจะไปอยู่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง host ของมินเนี่ยมินรู้สึกว่ามันเขาดีมากๆ คือเขาฟรีกับมินมากๆ เพราะว่าเขาไม่แบบเหมือนถ้ามินเคยเห็นแบบเพื่อนคนอื่นที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนคนอื่นที่ไปแลกเปลี่ยนด้วยกันอะไรเงี้ย host เขาก็จะมีกฎบางทีมันจะค่อนข้างที่จะแบบ strict มากเหมือนแบบห้ามเล่นโทรศัพท์เกินสี่ทุ่มนะต้องทำการบ้านจะปิด Wi-Fi ตอนนี้นะห้ามเล่นแบบโทรศัพท์หรือว่าแบบห้ามทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า host ของมินคือดีมากเขาไม่ fix อะไรเลยเว้ยแบบแบบคือคือคือเขาปล่อยอะเหมือนให้เขาแบบเขาให้เราแบบใช้ชีวิต private ของเราได้เต็มที่ซึ่งมินรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันดีมากๆเพราะว่าแบบตอนที่อยู่บ้านที่ไทยก็ไม่ได้มีใครมาแบบคุมแบบขนาดนั้นพ่อแม่มินก็ไม่ได้แบบมาแบบห้ามมีกฎบังคับอะไรเยอะแยะซึ่งมันทำให้มินรู้สึกว่ามันปรับตัวได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Host อันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของ host ใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อเสียของ host เนี่ยเขาก็มีเขาจะมาฟังเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่า ไม่หรอกไม่เป็นไรพูดได้ ข้อเสียของเขาของของ host มินนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง late มากๆ แล้วก็ค่อนข้างช้า เนื่องจากที่เขามีเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะออกไปไหนสักครั้งหรือจะออกไปไหนสักแบบสักรอบเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะช้า เพราะว่าต้องเตรียมตัวให้เด็กนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่มินรู้สึกเป็นโชคดีมากคือมินมี double placement นะคะ double placement ก็คือนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศอื่นเนี่ยมาอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งของมินเนี่ยเขาเป็นคนฮ่องกง ซึ่งจะบอกว่ามันโชคดีมากๆตรงที่ว่าเราเป็นคนเอเชียเหมือนกัน แล้วเวลาแบบทำอะไรกินอะไร ลักษณะของคนเอเชียมันจะคล้ายกันนะทุกคน มันเลยแบบรู้สึกว่าเราจูนกันติดง่ายมาก แล้วก็แบบทำอะไรด้วยกันแบบบ่อยมากนะคะก็ประมาณนี้นะคะครอบครัว host family ซึ่งมินก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง host family เลยค่ะ คือทุกอย่างโอเค แต่ก็อาจจะมีข้อเสียของเขาบ้างเล็กน้อยที่เราต้องปรับเอาเองอะเราต้องรับให้ได้เพราะเราไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ มาถึงเรื่อง High School กันบ้างดีกว่า จะบอกว่าเรื่อง High School เนี่ยมันเยอะมากๆ ที่มินอยากจะเล่าให้ฟังแบบอยากจะเก็บทุกรายละเอียด แต่ก็มันก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบต้องขนาดนั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ ซึ่งโรงเรียนของมินมินไปเรียนอยู่ที่โรงเรียน Cedar Spring High School นะคะ ซึ่งก็คือเป็นเหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็คือคล้ายๆแบบเป็นโรงเรียนประจำอำเภออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมืองที่มินไปอยู่เนี่ยชื่อ Cedar Spring เลยนะคะ ซึ่งตอนแรกมินก็ไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนมันใหญ่ขนาดไหนอะไรนะคะ แต่พอไปถึงปุ๊บมันก็คือแบบโรงเรียนประจำอำเภอเลยอะทุกคนแบบมันเยอะมากแบบมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็แบบเออค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายของมินนะคะ คือเขาให้อยู่ในเกรดสิบมันเป็นแบบมันเป็นกฎของมันแล้วแต่รัฐนะคะ ว่าแบบเขาให้เราไปอยู่เกรดไหนอะไรอย่างนี้เหมือนมินเนี่ยมินก็ได้ไปอยู่เกรดสิบนะคะทั้งที่จริงๆอ่ะต้องอยู่เกรดสิบสองซึ่งมันก็จะมีปัญหาตรงหลังนิดหน่อยว่า เวลาเราจบเราก็จะได้ใบเราจะไม่ได้ใบแบบใบจบนะคะ เราจะได้เป็นใบ certificate แทน แต่มันก็เป็นกฎของรัฐอะเนาะเราก็ไม่สามารถแบบ fix อะไรได้มากก็ไม่เป็นไร ซึ่งวิธีการลงวิชาเรียนเนี่ย ก็ของมินเนี่ยจะค่อนข้างง่าย เพราะว่า host mom เนี่ยแล้วก็ แอล ซี เนี่ยจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลย แอล ซี นะคะก็จะเป็นคนที่ดูแลเราเนี่ยอยู่ที่อเมริกา ซึ่งเขาก็จะดูแลเรื่องอ่าตารางเรียนให้ ซึ่งเขาก็จะมาถามเราว่าเราอยากเรียนเราต้องลงอะไรบ้าง ต้องอยากลงอันนี้ไหมอยากลงอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการลงเรียนของอเมริกาเนี่ยมันมีเยอะแบบเขาเรียกว่าสายแบบวิชาหลักสูตรการเรียนของเขาเนี่ยมันเยอะมากแบบไม่ว่าจะเป็น business แบบ พี อี หรือว่าจะเป็นแบบด้าน art หรือ music อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเยอะมากกว่าของไทย วิธีการเรียนเนี่ยก็คือเรียนวันละ หก วิชานะคะ ของมินนะหก หก หกวิชาก็คือ หก ชั่วโมง แล้วก็เรียนแบบเหมือนอย่างเงี้ยทุกวันแบบหกวิหกวิชาทุกวันก็คือเหมือนลงแบบยังไงไว้ก็คือเรียนแบบนั้นทุกวันเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องการบ้านนะคะแทบจะไม่มีเลยอะทุกคนแบบที่เนี่ยการบ้านเขาแบบน้อยมาก เขาจะเน้นให้ทำแบบในห้องแล้วก็แบบให้เราแบบพอเรากลับบ้านก็คือให้เราพักผ่อนให้ใช้ชีวิตของเราอะเออมันก็เหมือนแบบการบ้านเนี่ยแทบไม่มีเลยนอกจากมินอะทำไม่ทันเองหรือทำไม่เสร็จเองก็ต้องมากลับมาทำที่บ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ดีมากๆเลย แล้วก็ เวลาของการไปเรียนเนี่ยก็คือมันเริ่มเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ก็คือเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยเริ่มเรียนแล้ว แล้วก็เลิกประมาณบ่ายสองสิบแปดมิ้นจำได้เลยว่าเลิกเลิกแบบเลิกเร็วมากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามิ้นเนี่ยนั่งรถบัสไปเรียน ซึ่งรถบัสมิ้นช้ามากแบบตอนมารับอะรับเช้า แต่พอเลิกอะก็คือแบบไปส่งช้ามาก มิ้นเป็นเหมือนแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคนสุดท้ายของรถบัสอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้นนั่งอยู่บนรถบัสอะประมาณแบบแบบครึ่งชั่วโมงอะทั้งที่แบบบ้านมิบ้าน host มิ้นกับโรงเรียนอะมันห่างกันแค่แบบขับรถสิบนาทีถึงอะทุกคนเลยแบบนั่นแหละนิดนึงตรงนั้น แต่ก็โอเคก็ได้เป็นแบบก็ได้ชมทิวทัศน์บรรยากาศรอบหมู่บ้านไปอะไรอย่างนี้ ก็โอเคเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นในเรื่องของกิจกรรม กิจกรรมจะบอกว่าเยอะมาก แต่ว่ามินก็อาจจะไม่ได้ลงทุกตัวอะไรอย่างนี้นะคะ มินก็เลือกไปเป็นลีดนะคะ เพราะว่ามินก็คือชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วชอบเต้นชอบเป็นลีดอะไรอย่างนี้ ก็คือเป็นลีดที่ไทยแล้วก็ไปลงเป็นลีดที่นู่นจะบอกเป็นลีดที่นู่นเหนื่อยมากเลยนะครั้งที่แบบมันดูง่ายกว่าของไทยอะแต่มันเหนื่อยนะแบบมันต้องซ้อมแบบสองสามชั่วโมงอะทุกคนจะบอกว่าแบบคนอเมริกาคือเขาไปทุ่มให้กับกีฬาจริงๆแบบพวกกีฬากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมินก็ลงทั้งลีดนะคะ ซึ่งลีดของมินเนี่ยก็จะมีทั้งสองภาคเลย ก็จะมีเป็นแบบ sideline แล้วก็แบบอ่าแบบ competitive นะคะอุ้ยเนี่ยเห็นไหมพอพูดแล้วมันเยอะมากๆเลยจริงๆก็ถ้าถ้าอยากรู้เรื่องลีดเดี๋ยวค่อยมาเล่า อี พี หน้าละกัน <laughs> โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นลงลีดแล้วก็ไม่ได้แบบลงอะไรแล้วนะเพราะรู้สึกว่ามันเยอะมาก ก็กีฬาก็ไม่ได้ลงเลยเป็นคนไม่ชอบเล่นกีฬาก็ไม่ลงแค่นั้นเองใช่ แล้วก็มินก็มีแบบมันก็จะมีพวกงานเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้เราเข้าร่วมใช่ไหมคะแบบของมินก็จะมีงานแบบ talent show มินก็ได้โชว์แบบรำไทยไปด้วยมินจะขึ้นขึ้นรูปไปดูอันนี้ภูมิใจมากแบบเป็น talent show มินก็ขึ้นแบบขึ้นรำมาทุกคนแบบรำไทยอะแบบจำยังจำความรู้สึกได้เลยว่ากังวลมากกลัวฝรั่งไม่รู้จักกลัวฝรั่งแบบอะไรอีนี่ทำอะไรแต่ก็แบบสุดท้ายแล้วมันออกมาดีมากมินได้ที่สองด้วยนะเอออันนี้คือดีมากจริงๆ โดยรวมก็คือโรงเรียนเนี่ยก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเน้นกิจกรรม แล้วก็เรื่องการเรียนเนี่ยเขาจะไม่ซีเรียสมากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ มาถึงเรื่องเพื่อนกันบ้างบ้างดีกว่านะคะ friend relationship นะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันแรกที่มินมินอะจะบอกบอกบอกงี้ก่อนดีกว่าว่าก่อนไปอะมินก็ค่อนข้างจะแบบชอบไปดูรีวิวว่าแบบเอ้ยไปแล้วไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดประมาณแบบว่าไปถึงอะไม่ใช่ว่าแบบฝรั่งเขาจะแบบเข้ามาแล้วทักทายเราแบบให้เราเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้นะเราต้องแบบ active ตัวเองอะไรเงี้ยมินก็แบบจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยแบบมินคือคิดว่าแบบอาจจะเหมือนแบบเวลาฝรั่งมาไทยแล้วแบบมาแลกเปลี่ยนแล้วเราแบบเฮ้ยแบบเราแบบเข้าไปทักทายเขาตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่พอไปจริงๆอะทุกคนมันไม่ใช่เลยจริงๆ คือไปถึงอะเวลาเข้าไปเรียนอะทุกคนก็คือไม่ได้แบบไม่ได้สนใจเลยนะแบบก็เอาก็แลกก็นักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วทำไมก็คือมาทุกปีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเหมือนเป็นคนปกติของเขามากๆนะคะ การที่เราจะหาเพื่อนเราต้องเข้าไปทำความรู้จักเองหรือว่าเข้าไปแบบแบบ make friend เองอะซึ่งมินเนี่ยจะเป็นคนที่ make friend ไม่ค่อยเก่งทุกคนคือเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะซึ่ง ตอนของมินคือยากค่อนข้างที่จะแบบยากแต่ว่าของมินโชคดีตรงที่ว่ามินเนี่ยไปเป็น lead ใช่ปะแต่พอพอไปเป็น lead ปุ๊บอะมินรู้สึกว่ามันทำให้ได้เพื่อนเยอะมากนะคะการเล่นกีฬาหรือว่าการทำกิจกรรมอะเพราะว่าเราต้องคุยกับเพื่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมินรู้สึกโชคดีมากว่ามินอะไปเป็น lead ไปซ้อม lead วันแรกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เข้ามาชวนคุยว่าแบบเอ้ยมาจากไหนนู่นนี่นั่นแบบทำไมอยากเป็น lead อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าไปในห้องเรียนอะหาเพื่อนยากจริงๆเพราะคนเนี่ยเวลาโต๊ะเขาตั้งอะเขาจะชอบตั้งแบบเป็นแบบเดี่ยวๆเวลาเราสอบอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบนั่งเรียนของใครของมันเพราะฉะนั้นเวลาจะคุยกับเพื่อนอะค่อนข้างที่จะยากเข้าเรียนก็ก็คือเรียนอะไรอย่างนี้นอกจากทำงานกลุ่มอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งการหาเพื่อนในห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะยากต้องแบบเป็นคนที่แบบ make friend แบบเป็นคนที่แบบอัธยาศัยแบบ เฮ้ยแบบกล้าคุยนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งมินอะค่อนข้างจะเป็นคนเงียบๆก็จะหาเพื่อนยากนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ก็แบบก็มีนะมินก็มีเพื่อนอะไรอย่างงี้ซึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าพอมินมี double placement อะมันก็ง่ายขึ้นเขาเป็นคนแบบคุยเก่งด้วยอะไรเงี้ยก็มินก็มีเพื่อนมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างที่ได้เพื่อนเลยก็คือโรงเรียนมินน่ะนักเรียนแลกเปลี่ยนแบบจากประเทศอื่นอะเยอะมากเพราะฉะนั้นอะเราก็จะจับกลุ่มคุยกันเองว่าไม่มีใครคุยกับเราซึ่งตรงนั้นอะก็จะดีตรงนั้นดีมากเพราะว่าเราก็จะได้เพื่อนเพิ่มด้วยแล้วก็ในคลาสที่มินบอกอะค่ะเป็นแบบคลาสสำหรับแบบไม่ผู้คนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองอะตรงนั้นอะจะได้เพื่อนเยอะมากเพราะว่าทุกคนก็คือเหมือนแบบไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอะไรเงี้ยเราก็จะได้มาคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเหมือนสร้าง friend ได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะสรุปง่ายๆเลยว่าวิธีการหาเพื่อนเราต้องเข้าไป make friend เองไม่ใช่รอให้เพื่อนเข้ามานะคะเพราะเพื่อนเขาก็จะไม่เข้ามา ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงเรื่องของการปรับตัวบ้างดีกว่าซึ่ง มันเป็นคำมันเป็นคำถามที่ยากค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะว่า ใช้เวลาปรับตัวเท่าไหร่กว่าจะปรับตัวได้ต้องอยู่แบบนานแค่ไหนตอนนั้นแบบไปอยู่แล้วมีความสุขเลยหรออะไรอย่างนี้นะซึ่งมันมันค่อนข้างที่จะแบบยากจริงๆสำหรับมินซึ่งจะบอกว่ามินไปอยู่อาทิตย์แรกมินร้องไห้นะทุกคนแบบร้องไห้เลยอะแบบคิดถึงบ้านเนี่ยพูดอะไรน้ำตาไหลคือมันรู้สึกแบบตอนไปแรกๆอะอาการยังไม่ออกเว้ยตอนแบบวันสองวันแรกแต่พออยู่ไปเป็นอาทิตย์อะมันจะเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยเชี่ยนี่เราแบบมาทำอะไรที่นี่เราแบบอะไรวะแบบเราไม่รู้จักใครเลยเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแบบคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันยากอะการที่เราจะแบบไปอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วจุดตรงนั้นอะมันไม่ใช่แบบ มันไม่มีใครที่พูดภาษาไทยได้เลยนะเว้ยแล้วก็แบบทุกคนแบบเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเราอะในอาทิตย์แรกอะซึ่งมันค่อนข้างจะยากมากตอนนั้นอะไรเงี้ยก็คุยกับแม่ว่าแบบเฮ้ยแบบ เครียดสุดท้ายเนี่ยก็ได้คุยกับ host อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ host เขาก็แบบปลอบเขาก็เข้าใจอะอืมเขาก็ปลอบแล้วเขาก็บอกว่า อยู่อยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โอเคขึ้นมีอะไรก็คุยกับเขาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอืมก็แบบหลังจากนั้นก็พยมินก็พยายามแบบปรับตัวแบบพยายาม คุยกับเขาให้มากขึ้นพยายามคุยกับเพื่อนที่เป็นแบบต่างชาติคุยกับเขาคุยกับ host ทำกิจกรรมกับ host ให้มันมากขึ้นให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นให้เราลืมที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าสามเดือนแรกอะมันยากจริงๆแต่ก็มินก็ใช้เวลาประมาณแบบสามเดือนแรกอะก็หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็คือแบบ flow มากแบบทุกอย่างมันก็คือดีแบบดีมากอืม ในด้านของภาษาก็เหมือนกัน มินก็ใช้ประมาณมินใช้เวลาประมาณแบบสามเดือนกว่าจะแบบปรับได้ กว่าจะแบบฟังเขารู้เรื่องทุกคำอะไรแบบเนี้ย ซึ่งจะบอกว่าตอนไปตอนแรกคือแบบช็อกค่ะ ฟังอะไรไม่ออกเลย เหมือนอารมณ์แบบอังกฤษที่เรียนสั่งสมมา สิบห้า ปี สิบแปด ปี หาย หายหมดเลยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราก็ค่อยพยายามจูนพยายามปรับไปเรื่อยๆอะมินก็ใช้เวลาประมาณ สาม เดือนเนี่ย มินก็คงที่แล้วก็เหมือนแบบเออฟังเขาออกแล้วว่า เวลาเขาพูดเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรอะไรเงี้ย ไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเก็บตกแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือมินเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่ ซึ่ง คือบางคนเนี่ยมินเห็นเพื่อนมินนะบางคนได้ไปเที่ยวเยอะมากแบบ host พาเที่ยวเยอะมากแบบไปรัฐนู้นรัฐนี้รัฐนั้นอะไรเงี้ยแต่มินก็คือได้ไปก็คือไปอยู่ michigan แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ชิคาโกกับโครงการแค่รัฐเดียวนะคะ ที่เหลือเนี่ย host ก็จะชอบพาไปเที่ยวใกล้ๆแบบชอบพาเที่ยวแบบฟาร์มมีสัตว์อะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบมีเด็กอะเนาะจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆการไปแลกเปลี่ยนสิบเดือนคือมันแบบมันไม่ใช่ได้แค่ภาษาอะไรเงี้ยมันได้ทั้งแบบชีวิตใหม่การใช้ชีวิตแบบทุกอย่างจริงๆได้เพื่อนได้ connection อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าใครที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงไปแลกเปลี่ยนหรือกำลังจะเดินทางไปแลกเปลี่ยนก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นอะเอาไว้ให้เยอะๆพอสักวันอะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความฝันอะเหมือนมันเป็นแค่ความฝันตรงนั้นอะไรเงี้ยอยากให้แบบเก็บความทรงจำทุกอย่างให้แบบให้ไว้ให้ดีอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการไปแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเราผ่านมาแล้วเรารู้ว่ามันมีความสุขขนาดไหนเก็บเกี่ยวกันให้เยอะนะคะ ก็มีคำถามอะไรถามมาได้นะคะส่วนนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย